เอาละครับกลับเข้าสู่อร่อยช่อง 5 นะฮะ
ค่ะ
ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงอร่อยชวนชิม
ใช่แล้วไหนๆเบนก็มาแล้วพี่เจี๊ยบ
นะฮะมี ครับผม
เบนจะพาพี่เจี๊ยบไปที่ ร้าน ไมเคิ่ล by Chef Whong
คำว่าเชฟบอกในโอ้โหฝีมือเรื่องอาหารจีนเนี่ยเขาอร่อยอยู่แล้วล่ะ
ไหนๆเขาก็เป็นเชฟแล้วเชฟหว่องด้วยยังไงก็ต้องอร่อย
ใช่นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนะฮะไปกันเลยครับกับร้านไมเคิ่ล by Chef Whong ครับ ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราเด็กสมบูรณ์ลดแรงมากแค่29 บาทวันนี้ถึง28 กุมภาพันธ์ศกนี้
ตามมาค่ะพี่เจี๊ยบ
ครับผมนะฮะ
นี่เราก็มาอยู่กับ
เจ้าของร้าน
คุณแม็กเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้เข้ามาพาพี่มาฟิตเนสนะ
ทำไมหรอ
ไม่ใช่ หุ่นดีซะเหลือ่เกินโอเคครับคุณผู้ชมครับชื่อร้านเลยดีกว่าไมเคิ่ล
ไม่ใช
by Chef Whong
เชฟหว่องคือคุณพ่อครับผม
คุณพ่อ
เชฟหว่องคือคุณพ่อ
แซ่หว่อง
นะฮะพี่ยุทธนั่นเองนะครับแหมผมเคยเจอมานานในวงการอาหารจีนนะครับท่านเก่งมากมีทั้งหมดกี่โซนครับคุณแม่ครับ
ครับ มีทั้งหมด3โซนด้านหลังก็จะเป็นห้องแอร์
แต่ประมาณ ห้องแอร์
รู้สึกจะมีห้องคาราโอเกะด้วย
ครับผม ใช่ครับแล้วก็ห้องจัดเลี้ยงใหญ่ครับ
แยก นะฮะวันนี้เมนูเป็นอะไรบ้างฮะ
แนะนำวันนี้จะเป็นชุด 2,500 สำหรับ10ท่าน
เป็นชุดเป็นเซตก็มีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม
มีชุดใหญ่ชุดเล็กชุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
มีให้เลือกครับ
เอาละครับเซตกลางราคาเท่าไหร่ครับวันนี้ที่จะไปชิม
2,500 บาท
ไปดูหน้าตากันหน่อย
ครับ
เชิญเลยครับ
ไป
อันนี้ทั้งหมดกี่เมนู
ทั้งหมด8ครับ 2,500 บาทครับสำหรับ
2,500
5-10 ที่
กำลังพอดีสำหรับ 10ท่านนะฮะไก่ตัวหนึ่งปลาสบายๆ10 ท่านก็ได้ครับ
กลางกลาง 5-6 ท่าน ใช่ไหม 10 ท่านก็ได้
เขาบอกแล้ว10คน
โอเคผ่านผ่านข้าม
2 คนก็ได้ครับถ้ากินให้หมด
สองคนก็ได้เนี่ยเขาบอกแล้ว
เห็นไหมเขาเอาไปเล่นเลยเห็นปะ2คนก็ได้
พักกองต่อยกันก่อนไหมเอาไหม
อ่ะชิมชิมชิม
มาชิมกันเลยดีกว่านะฮะเมนูนี้นะฮะออเดิร์ฟร้อนนะครับมีอะไรบ้างครับ
ออเดิร์ฟร้อนครับผมเป็นกระเพาะปลาผัดแห้งปอเปี๊ยะไส้เป็ดย่างนี่จะเป็นยำแมงกะพรุนแล้วก็จะเป็นแฮมผัดหน่อไม้ฝรั่ง
มีอะไรบ้าง
อันนี้เป็น แมงกะพรุนเหรอ นี่แมงกะพรุนสดๆใช่ไหมมายำแบบว่าไทยๆนะ
เด้อ
ชอบตรงเนี้ยที่มันกรุบกรอบ
เด้งดึง
รสชาติแบบดำๆเด้งดึงอันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ไหมคุณแม่ เขาพูดถึงถ้าจะเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นอย่างเงี้ยฮะ
เมนูอุ่นถ้าออเดอร์เปลี่ยนได้ครับ
สามารถเปลี่ยนได้อันนี้ปอเปี๊ยะ
ครับผม ปอเปี๊ยะเป็ดย่างครับ
อร่อยไหมคะ
ผมชื่นชอบในฝีมือคุณพ่อเขามานาน เรื่องอาหารจีนพี่ยุทธเก่งมาก ไม่ต้องไปเมนูอื่นหรอกจบแค่เมนูนี้แหละ
แค่นี้ก็อิ่มแล้ว
นอกนั้นห่อ
อ่ะเมนูต่อไปไหมคะ
เมนูต่อไปเลยครับ
เป็นกระเพาะปลาก็ได้ครับ
กระเพาะปลา
กระเพาะปลาน้ำแดงครับเนื้อปู
แน่นๆอย่างนี้เลยเนาะ
ครับ
ดูเขาให้เยอะมากอ่ะเอาละฮะอันนี้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ในเซ็ตกลางนะฮะ
2,500
2,500 บาท
2,500 บาทสำหรับ10ท่านสบายๆ
ครับ
อร่อยมากค่ะเนื้อปูแน่น
คือเขาให้เยอะมากอ่ะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการความแซ่บเพิ่มก็มีที่โชว์ใส่อีกนิดหนึ่งพริกไทยอีกหน่อยหนึ่งจบเลย
ๆไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม ข้าม
ไปต่อเลย
ไก่ไฟแดงครับผมอันนี้
อันนี้ต้องมีการหมักปะหมักก่อนนะ
ก็ขั้นแรกก็เอาไก่ไปต้มกับเครื่องยาจีน20นาทีเอาขึ้นมาแล้วก็มาตากให้แห้ง
ค่ะ ค่ะ
ครับตากให้แห้งจากนั้นก็เอาลงไปทอดครับ
อ่าฮะ ไอ้กลิ่นที่หอมก็คือได้มาจากเครื่องยาจีน
ยาจีนประมาณ10ชนิดได้
อืม
โอ้โหเยี่ยมยอดนะฮะ
อืม ไก่เนี่ยมันนุ่ม
มันนุ่ม
อืม
นะฮะถ้าใช้ไก่บ้านเนี่ยมันก็จะเหนียวเกินไปเนาะ
ค่ะ
อีกหนึ่งเมนู
ข้ามไปอีกเมนูหนึ่งดีกว่า
ไข่ตุ๋นทอด
เป็นแฮกึนเหรอ
อืม
ครับ
สังเกตดูนะข้างนอกกรอบนะคุณผู้ชมข้างในเขายังฉ่ำอยู่เลยนะเนื้อ
อันนี้แนะนำครับ
นี่คือเป็นเนื้อกุ้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนื้อกุ้งกับเนื้อปู
กุ้ง อย่างเดียวอ๋อเนื้อปูด้วย
เด้งๆนี่ทานกับน้ำจิ้มบ๊วย
ครับ
กรุบกรอบ
กรอบนอกนุ่มใน
นุ่มในเนื้อแน่นๆที่เขาใช้เนื้อกุ้งเพราะว่าให้มันเด้งเวลาที่เราเคี้ยว
ใช่ อันนี้นะคะจะบอกว่ามีแต่เนื้อล้วน
เอาละฮะ แห่ขึ้นไปแล้ว
ๆถัดมา
นี่
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วครับปลาก็สดๆครับมหาชัยเลยฮะ
ปลา
นะฮะต้องสดๆนะเป็นปลาว่ายน้ำ
อืมใช่เพราะแถวนี้มันใกล้มหาชัยขอบคุณค่ะ
ใช่แถวนี้ใกล้
กำลังพอดีสิ่งที่ได้ก็คือความสดของเนื้อปลา
แต่นี่ไม่มีกลิ่นเลย
ชอบอะชอบตรงนั้น พี่อยากกินปลาทุกวันเลยร่างกายถึงดีดูเจ้าของร้านดิบึกขนาด
เหมาะแล้วพี่อายุเยอะแล้วมันก็ต้องกินอย่างนี้อะ
ก็ต้องหาอะไรบำรุงร่างกายหลานเนอะช่วงนี้เดินไปไหนก็ก๊อบแกลบก๊อบแกลบไปหมดกระดูกป่ามาอีกหนึ่งเมนู
ข้าวผัดหยางเจา
อย่างเจ้า
เมืองอย่างเจ้าข้าวผัดปกติเบนซ์ถ้าเราไปกินนะเราก็จะเจอข้าวผัดแบบแฉะ
ครับ
แฉะแฉะใช่
แล้วมันก็ไม่ค่อยหอมอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคนมีประสบการณ์เรื่องการผัดข้าวมันจะน่ากินมันจะหอมแล้วก็แยกเม็ดแบบนี้ฮะ
ใส่อะไรบ้างอะคะคุณแม็ก
ก็จะมีใส่ข้าวก่อนเลยครับอันแรก
ถูกต้องครับ
ครับผม
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดจะเป็นใส่เส้นก๋วยเตี๋ยว ปล่อยกันเองนะย้ายไปฝั่งนู้นแล้วพี่จะเคลียร์ให้
โอเค
<laughs> ก็จะมีแฮมนะครับหมูแดงหมูยอ
ค่ะ
มีหมูตั้ง
เนื้อไก่เส้นด้วย
ไก่เส้นด้วย
นะครับ
รสชาติไม่ต้องเติมอะไรเลย
อร่อย ไม่ต้องปรุงเลยเพราะว่ารสชาติที่เราได้มันก็คือเค็มออกหวานนิดๆนะฮะ
ใช่
2,500 คุณได้อิ่มอร่อยถึง10 คนนะฮะกับชุดเมนูถึง8เมนูขนาดนี้
มีขนมหวานด้วยนะ
นะฮะจบด้วยของหวานนะครับเป็นอะไรครับ
จบด้วยของหวานโอ้นี่แปะก๊วยเผือกบด
ปกติหั่นไปมันจะอึมครึมมันไม่นี่หั่นไปมันขาวสว่างเลยนะ เพราะว่าปลายมันนั่งมันเหมือนแบบว่าครึ้มฝนจะมาอย่างนั้นนะคน
ทำไม
มันคนดำอ่ะมันไม่สวยไง
อุ๊ย ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาเสียใจนะ
มันต้องยอมรับความจริงบ้างคนเราอ่ะ
อันนี้เป็นเมนูล้างปาก เมนูล้างปากของ
ของหวาน
อืม
ทุกครั้งที่ไปกินร้านของพิยุทธก็จะได้กินโอนิแปะก๊วยแบบเนี้ยแล้วก็จะชอบมากเรื่องของตัวเผือกมันจะไม่หวานมากอะให้มีกลิ่นหอมมีความอร่อยแต่ไม่ได้หวานมากจนแสบไส้ขนาดนั้นนะฮะ
ใช่แปะก๊วยทำเยอะๆดีนะคะ
ดียังไงฮะ
แก้ความจำเสื่อมใช่ไหมคะน่าจะใช่
ใช่ความจำจะดีผมกินบ่อยกินทุกเช้าตื่นเช้ามาผมจะกินวันละแบบว่าเป็นถ้วย
เพราะว่าคน ใช่
เขาเรียกอะไรนะ
จริงเหรอ แปะกล้วย
โอเคครับ แปะก๊วยนะฮะกินความจำจะดี วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนนะครับอย่างอื่นเนี่ยผมคงทำไม่ได้แหละผมอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นวิธีการทำดีกว่านั่นก็คือเรื่องของข้าวผัดผัดยังไงออกมาเม็ดถึงได้ร่วนแบบนี้นะฮะนั่นก็คือข้าวผัดหยางโจวหยางเจาเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ หยางเจ้า
ผมขออนุญาตไปดูในครัวได้ไหม
ได้ครับผม
นะฮะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับว่าวิธีการทำทำยังไงถึงออกมาอร่อยแบบนี้เชิญเลยครับ สวัสดีครับพี่ตีครับนะฮะนี่คือคนที่จะผัดให้ดูนะครับใช้ข้าวสวยแบบนี้เลย
ครับผม ครับผม
ข้าวสวยข้าวหอมไทยเราเนี่ยนะ
ครับผม
พร้อมไหมครับพร้อมเริ่มเลย วอร์มกระทะด้วยน้ำมันนะครับข้าวที่ผัดหรือว่าไข่นะไม่ติดกระทะนั่นเองนะฮะใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อย
ใส่ไข่ครับ ใส่ข้าวแล้วครับ
เอาข้าวลงไปเลยนะฮะสีของไข่และข้าวนะครับก็จะออกมาเหลืองน่ารับประทาน
ใส่อีกทีครับ
เติมไข่เข้าไปอีกนะเทไปที่ข้าวเลยนะครับส่วนที่เหลือแบ่งเป็น2ส่วนต้องคนตลอดเวลา
ครับ ครับผม แล้วก็ใส่รสชาติเลยครับใส่เกลือครับ
เกลือ
น้ำตาลครับ
ตามด้วยนะฮะซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์
ก็
และซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ครับ
โอเคครับ
เร่งไฟขึ้น
ก็ใส่
เนี่ยหมูตั้ง
หมูยอครับ
แฮมนะฮะ
หมูแดงครับไส้กรอกใหญ่ครับ
และไก่เส้น
ไก่เส้นครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับ
นะฮะต้นหอม เรียบร้อยนะ
ครับผม ครับเสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับนี่นะฮะแยกเป็นเม็ดไข่เม็ดมันแบบนี้นี่คือสไตล์แบบผัดแบบจีนๆนะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับพี่ตีครับนะฮะเอาละฮะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปต่อที่โต๊ะอาหารครับคุณผู้ชม โอเคนะฮะฝากด้วยนะครับกับร้านนี้นะฮะร้านใหม่ล่าสุดเลยนะครับชื่อร้านว่า
ไมเคิลครับ
ไมเคิล
by เชฟว่อง
by Chef Wong แต่ผมรู้จักในนามก็คือพี่ยุทธนะครับนะฮะเป็นเชฟที่มีความคร่ำหวอดในอาหารจีนรังสรรค์หลายๆเมนูมาให้คุณผู้ชมได้ชิมกันนะฮะและนี่
ครับผม
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เขามาเปิดใหม่ที่นี่นะฮะ
ใช่ครับ
ไปมาสะดวกมากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้
พระราม 2 46ครับ
ซอย 46 นะฮะคุณเข้ามาก็จะเจอเลย
ครับ เจอเลย
ครับผมเปิดตั้งแต่กี่โมงฮะ
เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่มครับ
สมมุติมีจัดเลี้ยงหรือมีอะไรต้องโทรมาจองก่อนไหมคะ
โทรมาจองล่วงหน้าครับ
ล่วงหน้าก่อน
เลี้ยงรุ่นเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะฮะรับปริญญาคุณก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะเพราะเรามีอาหารเป็นเซตเป็นชุดคอยต้อนรับแบบนี้สำหรับอาหาร
อืม
à la carte ก็มี นะฮะในเมนูก็มีนะฮะก็สามารถสั่งได้กันละกันขอบคุณมากๆครับคุณแม่ครับวันนี้สิ่งดีๆเรามีมอบให้นั่นก็คือซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์มอบให้1ชุดครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแม็กซ์มากๆนะฮะที่ให้เกียรติกับรายการนะครับไมเคิล
ครับ ใช่
by Chef Wong นะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับและก็ขอขอบคุณพิธีกรสุดน่ารักคนนี้นะฮะน้องเบนซ์นะฮะมาให้เกียรติมานั่งทานข้าวกับพี่ตรงนี้แล้วก็แนะนำสถานที่ที่ดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณมากๆคร
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ับ นะฮะแหม มันน่าจะเป็นไอ้คนนี้นะ เอาละครับคุณผู้ชมจะกลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์ 11 โมงกับอร่อยช่อง 5 วันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ